สวัสดีค่ะทุกคนนิดหน่อยมาแล้วนะคะสามวิธีแก้ปัญหาทุกความสัมพันธ์ด้วยกฎจิตวิญญาณนะคะ วันนี้หน่อยเอาเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ มาบอกทุกคนแล้วกันนะคะ มันใช้ได้กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ปรับใช้เนี่ยไอ้เชื่อไหมไอ้แค่สามข้อเนี่ยนะคะคุณสามารถแก้ปัญหาทุกความสัมพันธ์ได้เลยนะคะใครมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ดีกับที่บ้านนะคะทะเลาะกับแฟนนะคะ รักจืดชืดนะคะ หรือว่าพูดจาไม่ค่อยดีกันหรืออะไรก็ตามนะคะ ลองมาฟังไลฟ์นี้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะไปปรับใช้ได้ยังไงโอเคนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันอยู่แล้วก็มาดูย้อนหลังนะคะ หน่อยมั่นใจว่าคอนเทนต์ที่หน่อยบอกไปเนี่ยนะคะ มันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่คุณเอาไปปรับใช้เนาะนะคะ ในในเพจนี้นะคะ ในสอนในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าหน่อยเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมานะคะ เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะมีความสุข เราอยากจะรู้สึกว่ามีคุณค่านะคะ ล้วนแล้วแต่ต้องมีความสัมพันธ์นะคะที่ดีทั้งนั้น ทุกความสำเร็จต้องเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่มีใครที่จะประสบความสำเร็จ มีเงินมากมายนะคะ แต่อ่าเขาเรียกว่าอะไร มีเงินมากมายแต่ว่า ไม่มีคนที่รักเราเลย หรือว่าไม่มีใครเหลืออยู่ที่จะให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าใช่ไหมจะสำเร็จไปทำไมจะมีเงินมากมายไปทำไม ถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อคนที่เรารัก หรือว่าเราไม่ได้มีคุณค่าในสายตาใครบางคนอะนะคะ หรือว่าไม่มีใครรักเลย ไม่มีใครรักเราเลยรักเราเลยนะคะ ก็ไม่มีคุณค่านะคะ หรือว่าสำเร็จไปแต่ครอบครัวแตกแยกนะคะ ก็มีประโยชน์จริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะมี passion นะคะ ในเรื่องนี้ก็คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ของการมีชีวิตของคนเรานะคะ ก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นเบื้องต้น คือความสำเร็จอันดับแรก และเป็นความสำเร็จที่เงินซื้อไม่ได้ มันเป็นความสำเร็จที่มีค่ายิ่งกว่าเงินนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้สิ่งนี้แล้วหน่อยมั่นใจเลยค่ะว่า อะไรก็ตามที่คุณต้องการนะคะ ความสัมพันธ์คุณดีนะคะ relationship คุณดี ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความรักอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะทำให้ความสำเร็จนะคะ ที่คุณต้องการนะคะ นอกเหนือจากนั้นตามมานะคะ บางคนมีวิธีคิดที่บอกว่าอ่ะไม่สนหรอกเรื่องความรัก ไม่สนหรอกเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สนแต่เงินอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ย เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของคนเราอ่ะ มีเพียงแค่เงินก็ไม่ได้เติมเต็มจริงไหมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการมีความสัมพันธ์ที่ดีนี่แหละนะคะ มีคนที่เรารักให้เราได้อยู่นะคะ ได้ดูแลนะคะ ได้สำเร็จเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าที่ได้ทำเพื่อใครบางคนนะคะ มันเป็นอะไรที่เงินซื้อไม่ได้ แล้วสิ่งนี้แหละ มันเป็น passion ของหน่อยที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ ให้ ให้ได้เข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์และการโดยเฉพาะภายในครอบครัวใช่ไหมคะซึ่งหน่อยเองก็มีผลลัพธ์ในเรื่องนี้นะคะคือหน่อยเองก็อยู่กับสามีมาเนี่ยนะคะมากกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะคะจาก คนที่โอเครักกันมาผ่านในช่วงแรกๆแล้วก็ผ่านในช่วงของอาจืดชืดเฉยชาใช่ไหมคะ จนมาจนถึงขั้นแบบเราเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณตื่นรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสุดท้ายนะคะเรากลายเป็นคู่รักที่สามารถอยู่ด้วยกันนะคะด้วยปัญญานะคะด้วยด้วยสตินะคะแล้วก็รักกันนะคะมีมีมุมมองที่ เราใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรดำเนินชีวิตคู่นะคะให้ให้มีความสงบสุขนะคะก็อยากจะมาส่งต่อนะคะในในเรื่องของความสัมพันธ์ในเพจนี้นะคะถ้าใครติดตามอยู่นะคะหน่อยคิดว่าคุณจะได้ประโยชน์นะคะมากๆเลยนะคะเพราะว่าหน่อยจะเอาข้อมูลที่เป็นแก่นความจริงนะคะจากกฎแรงดึงดูดนะคะของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะของโลกใบนี้นะคะที่จากครูหลายๆท่านที่สรุปมาในหนังสือในคอร์สเรียนต่างๆแล้วก็รวมทั้งตัวหน่อยเองที่ตกผลึกนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยคนเราจะฟังจากหนังสือจะอ่านมาแล้วก็จะมาบอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะมันก็เหมือนว่าเราไม่เข้าใจจริงไหมแต่มันจะต้องตกผลึกด้วยประสบการณ์อะไรบางอย่างนะคะแล้วเราจะสามารถส่งต่อถ่ายทอดได้นะคะหน่อยเองก็ มีความรู้สึกว่าเออเราเข้าใจเรื่องนี้ดีนะคะแล้วก็ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็ อยากจะส่งต่อข้อมูลชุดนี้นะคะเผื่อให้หลายๆคนได้บทประโยชน์นะคะครอบครัวเขาดีขึ้นนะคะโลกใบนี้ก็ดีขึ้นนะคะเราก็ได้ช่วยโลกใบนี้นะคะให้ดีนะคะ ครอบครัวหนึ่งได้รักกันนะคะก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรหลายๆชีวิตนะคะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะเช่น พ่อแม่รักกันลูกก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะมีวิธีคิดที่ดีนะคะมีจิตวิญญาณที่ดีอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ดี เป็นทรัพยากรที่ดีของประเทศชาติอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเสริมสร้างกันไปนะคะก็ อยากจะเป็นหนึ่งแรงขับเคลื่อนนะกันนะคะที่ทำเพจนี้ขึ้นมานะคะอย่างน้อยเราเกิดมาบนโลกใบนี้เราเราได้มีคุณค่าอะไรบางอย่างนะคะแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็อยากจะให้ทุกคนได้รับสิ่งสิ่งนี้ไปนะคะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามนะคะแล้วก็เอาคอนเทนต์ของหน่อยไปใช้เลยแล้วกันเนาะนะคะโอเคนะคะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับใครที่ติดตามกันอยู่นะคะหน่อยใช้สามเทคนิคนี้นะคะในเรื่องของ การ อ่าเขาเรียกว่าอะไร การใช้ กฎจิตวิญญาณนะคะในการที่จะ ทำให้ทุกๆความสัมพันธ์นะคะมันดีนะคะอันดับแรก เวลาที่คุณมีปัญหานะหน่อยบอกเลยนะคะ คุณอย่าไปโฟกัสนะคะคุณอย่าไปโฟกัสในเรื่องของ คือเอาง่ายๆเวลาที่คุณทะเลาะกันนะคะมีเรื่องกับครอบครัวหรือว่า คุณหงุดหงิดใจเนี่ยเวลาที่เราเอาตัวเองไปหมกมุ่นนะคะอยู่กับความคิดนั้นนานๆนะคะเรามักจะแก้ปัญหาได้ไม่ดีหรือว่าบางทีเราแก้ไม่ได้แล้วหรือว่าเราแก้เนี่ยมันก็แก้ได้ไม่ดีเราจะแก้ผิดทางอะนะคะสมมติว่าคุณทะเลาะกับแฟนใช่ไหม เวลาคุณเคลียร์กันตอนที่คุณอารมณ์เสียเนี่ยคุณไม่ได้อารมณ์ดีใช่ไหมคุณเอาจิตหมกมุ่นอะสมมุติว่าคิดว่าเขาจะไปมีคนใหม่หรืออะไรก็ตามด้วยด้วยปัญหาที่คุณมีนะคะแล้วแก้ปัญหาไปในตอนนั้นนะคะบางคนอาจจะใช้วิธีการในการบอกเลิกอ่าบางคนทะเลาะกันบางคนเอาเรื่องเก่าๆมาพูดนะคะบางคนหรือบางทีถึงขั้นใช้กำลังเนี่ย มันแก้ปัญหาในช่วงที่เราอารมณ์ไม่ดีอ่ะมันมันทำไม่ได้นะคะแต่หนึ่งสิ่ง ถ้าคุณนะคะเอาจิตออกมานะคะคืออย่าไปโฟกัสนั่นแหละนะคะอย่าไปหมกมุ่นกับปัญหาแน่นอนเวลาที่เราเกิดปัญหาเราแก้ไม่ได้นะคะแต่เราอยากจะให้คุณมองแบบนี้คือว่า เอาตัวเองถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองเข้าไปที่ปัญหานะคะแล้วคิดว่าถ้าสมมติตัวคุณเนี่ยเป็นคนนอกนะเทคนิคแรกนะคะถ้าตัวคุณเป็นคนนอก แล้วคุณไปเจอเพื่อนที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ คุณจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงแน่นอนนะคะทุกคนมีคำตอบในตัวเองเพียงแต่ว่าในตอนนั้นน่ะคุณคิดอะไรไม่ออกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นทริคนะคะแล้วก็ใช้ได้รวดเร็วที่สุดก็คือการที่คุณถอยตัวเองออกมานะคะแล้วก็มองเข้าไปว่าเออถ้าสมมติว่าเพื่อนของฉันเนี่ยมีปัญหาแบบเนี้ยนะคะซึ่งจริงๆมันก็คือปัญหาของคุณนะแต่ว่าให้ทุกคนคุณลองเอาจิตออกมาแล้วก็มามองว่า ถ้าเพื่อนของฉันเป็นมีปัญหาแบบเนี้ยฉันจะให้คำแนะนำเขายังไงนะคะแน่นอนคุณจะมีคำแนะนำทุกอย่าง นี่คือทริคเลยนะคะเพราะฉะนั้น คีย์สำคัญคืออย่าไปโฟกัสที่ปัญหาในช่วงช่วงนั้นแล้วก็ไปหมกมุ่นนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย คือปัญหาน่ะบางทีเราก็แก้ไม่ตกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเอาตัวเองออกมานะคะเชื่อไหมเราวางใจนะคะอย่างที่หน่อยบอกเนาะเราวางใจนะคะ จริงๆแล้วหน่อยหน่อยขอย้อนกลับไปก่อนแล้วกันนะในเรื่องของอย่าไปโฟกัสใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มันเกิดมานะคะมันล้วนแล้วแต่เป็นภาพมายาทั้งนั้นนะคะอันนี้หน่อยหน่อยเอาเรื่องในคอร์สมาบอกเลยแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มันเกิดมาล้วนแล้วแต่เป็นภาพมายาเพราะว่า ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในหัวเราก่อนนะคะเวลาที่เราเครียดเรากังวลหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของพลังงานใช่ไหมล่ะเราดึงดูดเข้ามา แน่นอนเราเวลาที่เราทะเลาะกับแฟนเราทะเลาะกับครอบครัวเนี่ยเราเคยคิดมาก่อนว่ามันต้องมีสักวันแน่ๆที่เขาอาจจะไปมีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเราทำให้เราคิดเพิ่มเติมต่อเติมนะคะกลายไปเป็นสตอรี่แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะไม่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนสองครั้งเสมอนะคะจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดก็เช่นอ่ะสมมติว่าเครื่องบินอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่มันจะเป็นเครื่องบินเนี่ยเขาไม่ได้มาคิดทำออกมาก่อนแล้วค่อยมาคิดนะว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำเขาคิดขึ้นมาในหัวแล้วใช่ไหมคะสองพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามนะคะในโลกใบนี้นะคะเหมือนแพลตฟอร์ม Facebook เหมือนกันเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยนะคะเขาคิดขึ้นมาก่อนในหัวแล้วค่อยเกิดเป็นความจริงตามหลังนะคะนี่คือสัจธรรมเลยนะสัจธรรมความจริงนะคะทีนี้พอเข้ามาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราเหมือนกันทีนี้เราไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ไงบางคนไม่ได้ใส่ใจเราคิดอะไรขึ้นมานะคะแล้ว เราปล่อยให้อารมณ์ของเราเนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดนะคะยิ่งอารมณ์เสียยิ่งอารมณ์ไม่ดีมันก็ยิ่งส่งผลให้เราเกิดสถานการณ์ที่ไม่ดีตามมาด้วยนะคะบางคนไม่ต้องสงสัยเลยว่าเออทำไมฉันถึงทะเลาะกับแฟนบ่อยจังทำไมฉันถึงมีปัญหาครอบครัวบ่อยเพราะว่าสิ่งที่เกิดในหัวของเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้เช็คเราไม่ได้เคลียร์เราไม่ได้ใส่ใจแล้วเราปล่อยให้สิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันมามีอำนาจทำให้เรามีความรู้สึกแล้วก็ ดึงดูดกลายเป็นสถานการณ์จริงของเรานะคะทีนี้ประเด็นสำคัญคืออะไรเราเริ่มใหม่ได้อย่างที่หน่อยบอกไงอย่าไปโฟกัส นะคะอย่าไปเอาตัวเองไปหมกมุ่นยิ่งหมกมุ่นยิ่งดึงดูดอ่ะยิ่งโฟกัสยิ่งขยายใหญ่อ่ะนะคะมันเป็นสัจธรรมเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจข้อนี้นะแค่ข้อเดียวนะคุณจะว่าอ๋อถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วนะคะฉันจะไม่เอาตัวลงไปเล่นอีกต่อไปเราจะตื่นรู้นะคะในทุกๆช่วงเวลาสมมติวันนี้คุณทะเลาะกับสามีใช่ไหม โอเคคุณก็อาจจะคิดว่าโอเคตอนเนี้ยที่ฉันทะเลาะเนี่ยคือมันเป็นอดีตไปแล้วนะเพราะว่ามันเป็นภาพมายาไงฉันคิดไว้ก่อนหรือมันมีอะไรที่มันเตรียมพร้อมไว้แล้วถึงมาเกิดเหตุการณ์นี้ทีนี้เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะเราเริ่มนับหนึ่งก็คือ เราคิดใหม่นะคะเอาตัวเองถอยออกมานะคะแล้วก็เริ่มตั้งสตินะคะทำยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองอยู่ในคลื่นอารมณ์ที่ดีนะคะ อาอาจอาจจะไปหาอะไรทำที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะอยากจะยกตัวอย่างหน่อยใช่ไหมถ้าหน่อยอารมณ์เสียเมื่อไหร่เนี่ย หน่อยจะไป ไปหาที่โล่งๆนะคะเช่นไปนั่งให้ลมพัดนะคะอยู่ที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่แม่น้ำนะคะมองดูวิวสวยๆนะคะคือเวลาที่เราไปพักผ่อนที่สงบๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าใจเราเย็นลงนะคะคุณเองก็ใช้ได้นะคะคุณอาจจะฟังเพลงคุณอาจจะเล่นกับหมาของคุณนะคะคุณอาจจะเล่นกับลูกหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกดีอะนะคะคุณทำมันไปเลยนะคะนี่แหละคือหนึ่ง step ที่จะทำให้คุณไม่โฟกัสแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสใหม่นะคะ พอคุณเอาจิตตัวเองออกมาคุณเริ่มมีความสุขเนี่ยเชื่อไหมว่าคุณจะมีไอเดียต่างๆแล้วตอนนั้นที่คุณรู้สึกโมโหนะคะรู้สึกไม่ดีแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะเอาเรื่องสามีของคุณตอนเนี้ยตอนที่คุณทะเลาะกันใช่ไหมถ้าคุณแก้ปัญหาตอนนั้นคุณอาจจะบอกเลิกออกไปคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่อยากทำนะคะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องไงหน่อยถึงบอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีขึ้นมาคุณไปพักผ่อนคุณเอาตัวเองออกมาจากจุดจุดนั้นก่อนใช่ไหมเหมือนเอาตัวเองออกมานะคะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในปัญหา พอคุณเริ่มรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นนะคะคุณจะไม่ได้อยากทำในสิ่งที่คุณคิดก่อนหน้านั้นอีกแล้วนะคะนี่จึงเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนอนาคตใหม่ของคุณได้ไง นะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตใหม่อยากเปลี่ยนสถานการณ์ใหม่ในชีวิตนะคะ จงเอาตัวเองออกมาจากจุดที่มันแย่ก่อนนะคะไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรก็ตามคุณจะเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็ตามนะคะเอาตัวเองออกมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีก่อนแล้วคุณอาจจะกลับไปมองว่าเออนะคะทุกอย่างมันมีทางแก้อ่ะทีนี้นะคะอันดับที่สองพอคุณรู้แล้วว่าโลกทุกอย่างใบนี้มันเป็นโลกมายาใช่ไหมคะ คุณเริ่มทำข้อสองต่อเลยนะคะนั่นก็คือ ปล่อยให้จักรวาลทำงานนะคะคือถ้าสมมุติว่าคุณอยากรู้เรื่องจักรวาลนะคะให้ไปเรียนที่คอร์สจูน Your Higher Self นะคะดึงดูดคนที่ใช่นะคะ ลองในทำชื่อเสียงนะคะหน่อยอธิบายเรื่องของกฎแรงดูดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นสุดให้คุณจูนตัวเองได้นะคะ กฎจักรวาลเนี่ยก็คือว่า มันเป็นพลังงานทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เราใช้นี่คือเรากำลังดึงดูดทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าสมมุติว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณแก้ปัญหาไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะมือที่สามหรืออะไรก็ตามปัญหาครอบครัวใช่ไหมนะคะ ปล่อยให้จักรวาลทำงานนะคะบางทีเนี่ยปัญหาบางอย่างคุณเคยสังเกตไหมเวลาที่มันเกิดขึ้นกับเราอะนะคะ บางทีมันก็หยุดไปเองมันก็หายไปเองโดยที่เราไม่ต้องเอาสองแขนสองขาสองมือของเราไปทำอะไรมันเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยมนุษย์นะคะ คิดว่า คือโลกใบเนี้ย เราต้องเป็นคนแก้ปัญหาด้วยตัวเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะนะคะด้วยกรอบความคิดของเราเล็กๆเนี่ยบางทีนะเรายังมองไม่ออกเลยว่าเออปัญหานี้จะแก้ยังไงแต่เชื่อไหมว่าจักรวาลน่ะมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะคะบางทีบางปัญหาเนี่ยเราแค่วางมันไว้แล้วต้องไปต้องไปใส่ใจมันนะคะแล้วอยู่ดีๆจักรวาลก็จัดการให้เราเฉยเลยนะคะคืออยู่ดีๆมันก็หายไปอยู่ดีๆมันก็ไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น นี่จึงเป็นสาเหตุที่ คือบางคนน่ะพยายามจัดการตัวเองมากเท่าไหร่นะคะแต่ก็ พยายามจัดการปัญหาพยายามจัดปัญหาครอบครัวพยายามอยากจะแบบว่าต้องทำให้เขาเปลี่ยนให้ได้นะ ต้องเธอต้องเป็นคนดีสินู่นนี่นั่นนะคะแต่ทำไมเขาถึงยังไม่ดีนะคะแล้วก็เครียดแล้วก็กลับไปโฟกัสอยู่ที่เดิมแล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่แล้วเขาก็เป็นคนที่แย่กว่าเดิมนู่นนี่นั่นเพราะอะไรเราคิดว่าเราต้องไปจัดการเองทุกอย่าง แต่คีย์สำคัญคืออะไร จูนตัวเองค่ะข้อแรกนะคะเปลี่ยนโฟกัสทำให้ตัวเองรู้สึกดีแล้วปล่อยให้จักรวาลทำงานวางใจค่ะข้อที่สองคือวางใจ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะขอเพียงแค่คุณอยู่ในคลื่นที่ดี มันง่ายแค่นี้นะทุกคน นะคะบางคนคิดว่าโอ้โหโลกใบนี้มันต้องยากนะความรักมันต้องยากมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่สิ่ง secret สำคัญคืออะไรคุณมีความสุข คุณมีความสุขมันเปลี่ยนเลยนะ โคตรเทพเลยทุกคนนะคะถ้าใครอยากลองนะคุณลองดูแล้วกันนะคะว่า เอ๊ะวันนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของฉันให้มันดีขึ้นนะคะจะทำยังไงนะคะไหนลองไปเปลี่ยนความสุขที่ตัวเองเนี่ยวันนี้นะคะเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขานะคะแต่วันนี้ฉันสามารถรับผิดชอบความสุขของตัวเองได้นะคะความสุขของคุณไม่เกี่ยวกับฉันเลยวันนี้คุณจะมีความสุขหรือไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรคุณนี่วันนี้คุณจะเป็นยังไงนะคะไม่เกี่ยวกับฉันเลยนะคะคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยโดยไม่ต้องจำเป็นต้องทำให้ฉันพอใจฉันสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้รู้ไหมนะคะ จักรวาลจะแบบโอ้โหหมุนรอบตัวคุณอะนะคะแล้วเชื่อไหมว่าโลกภายในนะคะเราเป็นยังไงนะคะโลกภายนอกก็คือกระจกสะท้อนนะคะของตัวเราเวลาที่เรามีความสุขโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามคนรอบข้างนะคะสามีของคุณคนรอบข้างของคุณความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเปลี่ยนตามนะคะมันเหมือนมา คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมโลกภายในเปลี่ยนนะคะโลกภายนอกก็เปลี่ยนตามนะคะมันเหมือนว่าจักรวาลมาก้มกราบเราเลยนะคะเนี่ยใครอยากจะให้จักรวาลก้มกราบนะคะต้องทำแบบนี้นะก็คือเปลี่ยนโลกภายในของคุณนะคะแล้วก็ไว้วางใจว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะผ่านไปได้นะคะด้วยการที่คุณเพียงแค่มีความสุขเท่านั้นเองนะคะโอเคไหมโอเคไหมนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สามนะคะข้อที่สามนะนี่เป็น secret เพียงสามข้อเท่านั้นคุณสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ดีขึ้นแน่นอนอันดับแรกคืออยู่โฟกัสทำให้ตัวเองมีความสุขอันดับที่สองปล่อยให้จักรวาลทำงานวางใจไปเลยเพราะว่าบางปัญหาเนี่ยคุณเคลียร์ไม่ได้อะสมมุติว่าอยากจะให้สามีดีขึ้นอยากจะให้เขาเปลี่ยนอยากจะให้เขาเอาใจอยากจะให้ อะไรต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้ไงยิ่งปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของเปลี่ยนการเปลี่ยนใจคนเนี่ยมันทำยากมากแล้วคุณไม่สามารถที่จะเอาแขนเอาขาเอามือของคุณหรือว่าเอาการกระทำของคุณเนี่ยไปทำได้ ปล่อยให้จักรวาลทำงานค่ะไว้วางใจแล้วข้อที่สามก็คือ การขอบคุณค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะเชื่อไหมว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะอันนี้ในหนังสือ The Secret ในหนังสือ The Magic นะคะเกี่ยวกับกฎแรงดูดของอับราฮัมฮิกนะคะแล้วก็หลายๆครูที่เป็นสรุปนะคะในเรื่องของกฎแรงดูดมาเนี่ย เขาได้บอกไว้ว่านะคะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะคือมันเป็นพลังที่สามารถดึงดูดได้รวดเร็วที่สุดก็คือพลังแห่งการขอบคุณนะคะซึ่ง ตัวนี้หน่อยทำทุกวันนะคะมันจึงทำให้หน่อยมีความรักที่ดีได้หน่อยขอบคุณสามีหน่อยขอบคุณนะคะทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะขอบคุณกัลยาณมิตรใช่ไหม เวลาที่คุณเขียนคำขอบคุณเนี่ยนะคะอันดับแรกนะคะให้คุณมองสิ่งรอบตัวก่อนนะคะว่าอะไรก็ตามนะคะที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยที่คุณมีนะคะ ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณร่างกายของคุณก็ได้นะคะขอบคุณที่ยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณสามีอ่ะสมมติอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้ดีขอบคุณสามี ที่เขายังอยู่ด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะอยากคือแบบไม่ไม่ได้แบบว่ารักกันมากนะคะไม่ได้ดูแลกันมากไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า ให้มองว่าเออเขามีอะไรดีในจุดจุดนี้ที่เป็นอยู่นะคะให้มองข้อดีแล้วเริ่มขอบคุณจากตรงนั้นขอบคุณที่เขายังอยู่นะคะยังดูแลค่าใช้จ่ายยังอยู่ด้วยกันยังเป็นสามี อ่าอะไรก็ตามอ่ะที่คุณคิดว่าเขายังดีนะคะอย่าไปมองแค่ข้อเสียคือส่วนมาก คนเราอ่ะจะรู้สึกขอบคุณไม่ได้เพราะว่าเราไปโฟกัสผิดที่ไงก็กลับไปที่ข้อหนึ่งที่หน่อยบอกว่าเวลาที่เราโฟกัสนะคะสิ่งไหนยิ่งสิ่งนั้นยิ่งขยายนะคะเวลาที่ที่เราโฟกัสปัญหาใช่ไหมคะปัญหาก็ยิ่งขยายเวลาที่เราโฟกัสข้อเสียของคู่ชีวิตเราก็ยิ่งมองเห็นข้อเสียเพิ่มมากขึ้นนะคะเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมตอนแรกๆอ่ะตอนคบก่อนคบกันมาใช่ไหม ก็เห็นเขาดีนะคะเห็นเขานู่นนี่นั่นนะคะถึงแม้ว่าจะมีข้อเสียก็มองข้ามคนเรามันเป็นอย่างนี้นะคะแต่พออยู่กันไปเรื่อยๆความดีหายหมดนะคะแต่ข้อเสียเริ่มผุดขึ้นมาเพราะว่าอะไรเราไปโฟกัสไงแล้วคนเราเนี่ยเวลาที่เราบอกว่าคนคนหนึ่งไม่ดี ไม่พอนะคะไม่คู่ควรหรืออะไรก็ตามนะคะมีมีดีไม่พอเหมือนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่คนเรารู้สึกว่าคนที่ฉันรักมองฉันว่าเป็นคนที่ด้อยค่าเป็นคนที่ไม่คู่ควรเนี่ยนะคะเขายิ่งรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจแล้วแทนที่เขาจะทำให้คุณอ่ะ สมใจในสิ่งที่คุณต้องการนะอยากให้เขาเป็นคนดีขึ้นอะไรเงี้ยเขากลับทำตรงตรงกันข้ามนะเพราะไม่มีใครที่อยากจะ อยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีใครเห็นค่าเขาโดยเฉพาะคนที่เขารักนะคะแล้วเขาก็ อ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเชิงจิตวิทยาเนาะทุกคนเนาะนะคะ ยิ่งเรา บอกว่าเขาเป็นยังไงเขายิ่งต่อต้านนะยิ่งเราอยากจะให้เขาดีขึ้นเขายิ่งเขายิ่งเลวลงอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะคะแต่ทางที่ดีก็คืออะไรนะคะคุณก็เพียงแค่ขอบคุณหาข้อดีในสิ่งที่ เขามีอยู่ตอนนั้นโดยไม่จำเป็นต้องบอกเขาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกได้ก็ดีนะคะเขาจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่คุณต้องการอยากจะสื่อด้วยนะคะ ขอบคุณในในในสิ่งที่ อ่ามีเขาตอนนี้เขาทำอะไรให้นะคะเขาเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือขอบคุณสิ่งที่ผ่านมาที่เคยทำมาด้วยกันอะไรที่คุณมีความสุข เริ่มขอบคุณจากตรงนั้นนะคะแน่นอนนะคะความสัมพันธ์ในวันแรกคุณอาจจะไม่ไม่ค่อยดีแต่เชื่อไหมว่าทำไมนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดในเรื่องของ The Secret อะไรเนี่ยเขาถึงบอกว่าพลังแห่งการขอบคุณมันถึงมีพลังมหาศาลเพราะว่าเมื่อใดที่คุณเริ่มขอบคุณสิ่งหนึ่งที่คุณเปลี่ยนคืออะไร คุณจะเริ่มมีความรู้สึกที่ดีขึ้น คุณจะเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในคลื่นที่มันดีขึ้นกว่านี้นะคะแล้วพอคุณอยู่ในคลื่นสูงความคิดนะคะหรือว่าวิธีการแสดงออกของคุณมันจะเปลี่ยนไปไงนะคะทีนี้ไม่ว่าคู่ชีวิตของคุณเขาจะเป็นเหมือนเดิมเลยเขาจะไม่ดีหรืออะไรก็ตามคุณจะแสดงออกอีกแบบเห็นไหมหมายถึงบอกว่าให้เปลี่ยนที่ตัวคุณไง คำพูดการกระทำหรือว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอีกคนละคนเลยแทนที่คุณจะเป็นคนขี้บ่นแทนที่คุณจะเป็นคนที่ จับผิดนะคะแล้วก็หน้าหงิกหน้างออะไรก็ตามเนี่ยคุณจะเปลี่ยนไปเพราะว่าคือไม่มีใครที่จะแสดงอาการที่ไม่ดีหรือว่าขี้บ่นออกมาได้ในช่วงที่ตัวเองอารมณ์ดีใช่ไหมนั่นแหละ เวลา พลังแห่งคำขอบคุณเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เปลี่ยนโลกภายนอกนะแต่มันเปลี่ยนโลกภายในแต่เชื่อไหมเวลาที่เราเปลี่ยนโลกภายในโลกภายนอกมันเปลี่ยนตาม power ที่พลังสูงสุดก็คือพลังแห่งการขอบคุณเริ่มขอบคุณแต่วันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันมันเปลี่ยนไปนะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ขอบคุณไปเลยนะคะขอบคุณล่วงหน้ายิ่งดีขอบคุณในสิ่งที่ที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้แล้วขอบคุณล่วงหน้านะคะว่าขอบคุณนะความสัมพันธ์ที่ทำให้ฉันกับเขารักกันเหมือนเดิมขอบคุณนะที่ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันหวานขึ้นกว่าเดิมขอบคุณที่ทำให้เราสองคนเข้าใจกันและกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะคะสวัสดีพี่นุชนะคะ <laughs> อ่าโอเคไลฟ์นี้ทรงคุณค่าและมหาศาลนะคะหน่อยบอกเลย เพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณล่วงหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้พลังแห่งการขอบคุณเนี่ยนะคะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณเนี่ยมันเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ สามกฎนี้สามารถแก้ปัญหาได้ในทุกๆความสัมพันธ์เชื่อไหมว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรมากคุณไม่ต้องไปยุ่งไปเหนื่อยหรือว่าเอาตัวเองนะคะออกไปในไปทำนะคะให้มันโอ้โหต้องทำให้เขารู้สึกว่า ฉันทำเพื่อเขานะหรืออะไรก็ตามไม่ต้องจูนตัวเองพอทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะแล้วความสัมพันธ์ด้านนอกนะคะคือโลกภายนอกจะเปลี่ยนตามขอแค่คุณเปลี่ยนภายในโอเคไหมคะอีกหนึ่งข้อที่หน่อยจะบอกนะ สาเหตุนะคะที่คนอื่นนะคะแสดงอาการไม่ดีกับเรา อ่ะเช่นเขาพูดไม่ดีกับเราทำไมสามีถึงเปลี่ยนไปนะตอนนี้ทำไมเขาถึงว่าให้ฉันอย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรก็ตามนะ เชื่อไหมคะว่าส่วนมากนะคะ คนที่มาว่าเราหรือบอกเราว่าไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันไม่เกี่ยวกับเรานะคะมันเป็นเพียงแค่การแสดงออกนะคะตัวตนของเขาในช่วงนั้นนะคะเขาอาจจะป้องกันตัวเองอ่ะสมมุติว่าเราพูดไม่ดีหรือว่าเราพูดอะไรออกไปนะคะแล้วเขาตอบกลับมาด้วยคำถ้อยคำที่ไม่สุภาพหรืออะไรก็ตามเราไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องทำกับเราอย่างนี้หรือว่าทำไมต้องแสดงออกแบบนี้นะคะแต่ให้ให้คุณรู้เลยล่ะสิ่งที่คนอื่นทำกับเรานะคะไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะเขากำลังแสดงออกในมุมมองของเขาที่มองอยู่นะคะอันนี้ใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์อื่นๆด้วยนะคะบางคนน่ะ โดนคนที่ ชอบมาว่าให้เราหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นกับเรานะคะเขาอาจจะทำเพื่อป้องกันตัวเองหรือว่าเขามีแนวคิดนะคะ จากด้านของเขาอะนะคะเขาเลยแสดงออกกับคนนะคะคนอื่นแบบนั้นซึ่งตัวเราเองก็ไม่ผิดนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็ให้คิดไว้เลยว่ามันไม่เกี่ยวกับเรานะคะแต่มันเป็นการป้องกันของตัวเขาเองหรือไม่ก็นะคะ มันเป็นการแสดงออกจากมุมมองของเขาเท่านั้นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปนะคะสามข้อนะคะสามวิธีแก้ปัญหาทุกๆความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ย แก้ไขได้ตลอดกาลเลยซึ่งเป็นกฎจธรรมก็คือหนึ่งเปลี่ยนโฟกัสนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขอันที่สองนะคะวางใจในจักรวาลบางปัญหาเราไม่จำเป็นต้องไปแก้เองปล่อยให้จักรวาลทำงานให้เพียงแค่คุณมีความสุขก็พอนะคะยิ่งคุณมีความทุกข์เท่าไหร่คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้ดีหรอกถึงแก้ได้ก็แก้ได้ไม่ดีตัดสินใจผิดอยู่ดีนะคะข้อที่สามคือขอบคุณไปเลยนะคะอะไรที่มันแก้ยากๆอ่ะสามีมีกิ๊กหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ดีขึ้นสักทีฉันแก้ไม่ได้ฉันพยายามเอาใจเขาก็แล้วทำไมเขาถึงยังไม่เป็นอย่างที่ฉันต้องการยังไม่กลับคืนมายังไม่กลับมาคืนดีนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะจูนตัวเองนะคะให้อยู่ในคลื่นที่มีความสุขแล้วสุดท้ายทุกอย่างจะดีตามอย่างแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าทุกคนนะคะอยากจะรู้นะคะในเรื่องของการจูนตัวเองนะคะการเปลี่ยนโลกภายในว่าคุณเองเนี่ยมีพลัง ที่เป็นความรักนะคะเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของคุณเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงนะคะหน่อยมีคอร์สคอร์สหนึ่งคอร์สนี้ดีมากหน่อยการันตีและหน่อยอยากจะให้คุณได้มากๆนะคะ เป็นคอร์สชื่อว่า Tune Your Higher Self ดึงดูดคนที่ใช่นะคะเป็นหนังสือเสียงนะคะดึงดูดคนที่ใช่ด้วยพลังยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะหน่อยสอนในเรื่องของความรักกับกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็การจูนตัวเองนะคะ การที่เรามอบความรักให้ใครหรือใครมอบความรักให้เราเนี่ยมันก็ยังไม่สู้การที่เรารักตัวเองนะคะแล้วเรารู้ว่าเราคือใครนะคะวันนี้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวคุณคือใคร เคยคุยกับตัวเองไหมคะทุกคนนะคะเคยบอกรักตัวเองไหมนะคะเคยรู้ตัวตนภายในตัวเองไหมว่าเราคือใครนะคะถ้าคุณอยากรู้นะหน่อยแนะนำเลยนะคะ หน่อยตั้งใจทำมากคอร์สนี้นะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ step แรกเลยว่าคุณ มีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็หลักคิดนะคะในการใช้ชีวิตแล้วก็เกี่ยวกับกฎแรงดูดกับความรักนี่แหละนะคะแล้วก็จูนตัวเองนะคะรักตัวเองชอบตัวเองได้เมื่อไหร่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอย่างแน่นอนหรือว่าความรักความสัมพันธ์เปลี่ยนแน่นอนนะคะเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอนแล้วอย่างหน่อยอยากจะให้คุณคุณได้คอร์สนี้แน่นอนถ้าสมมติว่า ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของคุณให้ดีขึ้นนะคะหน่อยแนะนำตรงนี้ก่อนเลยนะคะจูน your higher self นะคะให้ราคาพิเศษที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะจริงๆแล้วราคาจะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันมันคุ้มมากนะนะคะประมาณสามสิบกว่าแท็กกัน <laughs> เยอะมากนะคะเนื้อหานี่เต็มแม็กเลยนะคะถ้าคุณได้เข้าใจคอร์สนี้ก็โอ้โหนะคะก็ เปลี่ยนคนหนึ่งนะคะกลายเป็นคนที่มีความรักเรียกว่าอะไรกลายเป็นคนที่แบบมองโลกนะคะไปอีกแบบหนึ่งเลยแหละนะคะคุณอยากจะเป็นความรักไหมล่ะนะคะถ้าอยากเป็นก็แนะนำคอร์สนี้นะคะอ่ะให้ราคาพิเศษที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะแคปหน้าจอนี้จากไลฟ์นี้นะคะแล้วก็ทัก inbox นะคะขอราคาพิเศษได้เลยนะคะโอเคนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะในเพจนี้นะคะสอนในเรื่องของ relationship ความสัมพันธ์แล้วก็ภายในครอบครัวด้วยนะคะเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎสัจธรรมนะคะก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายเจอกันค่ะ